สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มสองนะครับ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาขนถ่ายวัสดุนะครับ วันนี้เราจะมา present เรื่องการออกแบบ gearbox ในวิชา Machine Design นะครับ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะครับ ผม นัฐพงษ์ อัศวพิศิษฐครับ
ผม ชุติพนธ์ อ่วมเอิบครับ
ผมนายวรกิจ เนตรพรหมครับ
ครับผมปฏิภาณแก้วนิมิตรครับ ก็ไปดูการนำเสนอได้เลยนะครับ
ครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้มานะครับ คือเราต้องทำออกแบบ gearbox ให้เป็น สาม stage หนึ่ง compound นะครับ โดยข้อมูลที่เราได้มาเราจะมีมุม C มาที่ ยี่สิบ องศาครับ omega in ที่ พัน อาร์ พี เอ็ม แล้วก็ omega out ครับที่ สองร้อยสิบสองจุดหนึ่งสอง อาร์ พี เอ็ม ครับ แล้วก็จะมีแรงบิดที่ขาออกเป็น ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะไปสุ่มหาเฟืองที่เป็นเราหาเป็น spur gear ครับ เราได้มาเป็นเฟืองแรกเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลครับ เลือกมาจากแคตตาล็อกบริษัท Best Conveyor Center เราก็ได้จำนวนฟันของตัวแรกมาเป็น สิบสอง ฟันโมดูลอยู่ที่ สอง แล้วต่อไปเราก็จะมาหาอัตราทดรวมนะครับ โดยใช้สูตร Gear Ratio เราก็จะเอา omega in มาส่วน omega out นะครับ ที่ค่าที่เราได้มา จะได้ประมาณ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาแบ่งหาอัตราทดในแต่ละ stage โดยเอามาหาเป็นรากที่ สาม แล้วก็เราจะได้มาประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด ครับ เสร็จปุ๊บพอเราได้ค่าอัตราทดมาในแต่ละ stage เราจะนำไปหาจำนวนฟันได้ครับ เราจะแบ่งเป็น สาม stage โดยที่ stage ที่ สอง เราจะมี compound อยู่ด้วยครับ แล้วเราก็จะมาหากันโดยที่เอาค่าอัตราทดมาหากับฟันเฟืองที่เราหาได้ก่อนหน้านี้ สิบสอง ฟันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้ เอ็น สาม มาที่ ยี่สิบ ฟันนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้วิธีคิดเหมือนเดิม สรุปที่เราคิดมาได้นะครับ ใน stage ที่ หนึ่ง เราจะได้ เอ็น สอง มาที่ สิบสอง ฟัน เอ็น สาม ยี่สิบ ฟันนะครับ แล้วก็ใน step ที่ สอง เอ็น สาม ยี่สิบ ฟัน เอ็น สี่ สามสิบสาม ฟันครับ โดยที่ เอ็น สี่ กับ เอ็น ห้า จะเป็น compound ครับ จะมีจำนวนเท่ากัน แล้วก็ เอ็น หก ห้าสิบห้า ฟันครับ แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาจำนวนฟันที่เราได้มาไปเลือกในแคตตาล็อกนะครับ ของบริษัท Best Conveyor ครับ อันนี้ก็เป็นตารางที่เราได้มาครับ พอเราหาเลือกตัวเฟืองจากแคตตาล็อกมาได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาสรุปให้ดูนะครับ โดยที่จะมีจำนวนฟันเป็น diameter diameter pitch ครับ แล้วตรงนี้จะเป็น shaft diameter แล้วก็เป็นความหนาครับ โดยที่อันนี้เป็น เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น สี่ เอ็น ห้า เอ็น หก
การคำนวณแรงบิดในแต่ละ stage นะครับ เรามีข้อมูลของแรงบิดระบบโดยรวมที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ดังนั้นเราจะย้อนกลับจาก stage สุดท้ายเพื่อหาค่าแรงในแต่ละ stage ครับ ใช้สมการแรงบิด ที สอง เท่ากับ ที ไอ คูณ I ครับ โดยที่ ที สอง คือแรงบิดของเฟืองตัวตามครับ ที ไอ คือแรงบิดของเฟืองขับ I คืออัตราทดในแต่ละ stage ครับ แรงบิดที่เฟือง เอ็น หก เรารู้ว่าแรงบิดที่เฟือง เอ็น หก จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรครับ ส่วนแรงบิดที่เฟือง เอ็น ห้า จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า นิวตันเมตรครับ แรงบิดที่เฟือง เอ็น สี่ จะเท่ากับ แรงบิดที่เฟือง เอ็น ห้า ครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า นิวตันเมตรครับ แรงบิดที่เฟือง เอ็น สาม นะครับ จะได้เท่ากับ หกสิบจุดหกสาม นิวตันเมตร แรงบิดที่เฟือง เอ็น สอง นะครับ จะเท่ากับ สามสิบหกจุดสองสาม นิวตันเมตรครับ สรุปแรงบิดในแต่ละ stage ที หก จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ที ห้า จะเท่ากับ ที สี่ ที่ค่า หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า นิวตันเมตร ที สาม จะเท่ากับ หกสิบจุดหกสาม นิวตันเมตรครับ ที สอง จะเท่ากับ สามสิบหกจุดสองสาม นิวตันเมตรครับ ต่อไปนะครับ การคำนวณกำลังของมอเตอร์ครับ กำลังที่ต้องการของมอเตอร์สามารถคำนวณได้จากสมการ P เท่ากับ T คูณโอเมก้าส่วน เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ โดยที่ F คือกำลัง T คือแรงบิดที่เพลาขับ โอเมก้าคือความเร็วเชิงมุมครับ จากข้อมูลครับ ความเร็วขาเข้าของมอเตอร์ครับ จะเท่ากับ หนึ่งพัน อาร์ พี เอ็ม และแรงบิดครับ จะเท่ากับ สามสิบหกจุดสองสาม นิวตันเมตรครับ ดังนั้นความเร็วเชิงมุมโอเมก้าสามารถคำนวณ ได้จาก P เท่ากับ สามสิบหกจุดสองสาม คูณ หนึ่งพัน หารด้วย เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ เท่ากับ สามจุดเจ็ดเก้า กิโลวัตต์ครับ ดังนั้นกำลังของมอเตอร์ที่ต้องการคือประมาณ สามจุดเจ็ดเก้า กิโลวัตต์ สรุปก็คือ กำลังของมอเตอร์จะเท่ากับ สามจุดเจ็ดเก้า กิโลวัตต์ครับ แปลงหน่วยก็จะได้เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ วัตต์ครับ ความเร็วรอบมอเตอร์จะเท่ากับ หนึ่งพัน อาร์ พี เอ็ม แรงบิดจากมอเตอร์จะเท่ากับ สามสิบหกจุดสองสาม ครับ นิวตันเมตร
การคำนวณหาแรงบิดและแรงที่กระทำในแต่ละเพลานะครับ เพลาที่ หนึ่ง เฟือง เอ็น สอง จำนวนฟันของ เอ็น สอง สิบสอง ฟัน แรงบิดที่เข้าสู่เฟือง เอ็น สอง เท่ากับ สามสิบหกจุดสองสาม นิวตันเมตร แรงที่กระทำบนเพลา เอ็น สอง นะครับ เท่ากับ สามพันสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด นิวตันนะครับ เพลาที่ สอง เฟือง เอ็น สาม จำนวนฟันของ เอ็น สาม ยี่สิบ ฟันนะครับ แรงบิดที่เข้าสู่เฟือง เอ็น สาม เท่ากับ สามสิบหกจุดสองสาม นิวตันเมตร แรงที่กระทำบนเพลา เอ็น สาม นะครับ เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุด ห้าศูนย์ นิวตัน เพลาที่ สาม เฟือง เอ็น สี่ และ เอ็น ห้า ตัวเพลาที่ สาม ครับ เพราะว่าที่มันมี สอง เฟืองเพราะมันเป็นเพลา compound นะครับ จำนวนฟันของ เอ็น สี่ และ เอ็น ห้า เท่ากับสายสายสามฟัน อัตราทดเฟือง เอ็น สอง กับ เอ็น สี่ เท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า ครับ ดังนั้นแรงบิดที่ส่งผลไปต่อเพลานะครับ ของ เอ็น สี่ และ เอ็น ห้า จะเป็น เก้าสิบเก้าจุดหกสาม นิวตันเมตรครับ แรงที่กระทำบนเพลา เอ็น สี่ กับ เอ็น ห้า ได้เท่ากับ สามพันสิบเก้าจุดศูนย์เก้า นิวตันนะครับ เพลาที่ สี่ เฟือง เอ็น หก นะครับจำนวนฟันของ เอ็น หก ห้าสิบห้า ฟันครับ อัตราทดเฟือง เอ็น สาม กับ เอ็น หก นะครับ เท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ดังนั้นแรงบิดที่ส่งไปยังเพลา เอ็น หก ได้เท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดหกสาม นิวตันเมตรครับ แรงที่กระทำบนเพลา เอ็น หก ได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ห้า นิวตันนะครับ สรุปแรงที่กระทำในแต่ละเพลานะครับ เพลาที่ หนึ่ง เฟือง เอ็น สอง เท่ากับ สามพันสิบเก้ จุด หนึ่งเจ็ด นิวตันนะครับ เพลาที่ สอง เฟือง เอ็น สาม นะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นิวตันนะครับ เพลาที่ สาม เฟือง เอ็น สี่ กับ เอ็น ห้า เท่ากับ สามพันสิบเก้า จุดศูนย์เก้า นิวตัน เพลาที่ สี่ เฟือง เอ็น หก นะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ห้า นิวตันนะครับ
ครับ ก็มาคำนวณหาความยาวของเพลานะครับ เพลาในระบบจะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เพลาตัวที่หนึ่งนะครับ จะต่อจากมอเตอร์ มีเฟืองเป็น เอ็น สอง นะครับ เพลาตัวที่สองมีเฟืองเป็น เอ็น สาม นะครับ เพลาตัวที่สามจะเป็น compound มีเฟืองเป็น เอ็น สี่ และ เอ็น ห้า นะครับ ส่วนเพลาตัวที่สี่ ก็จะมีเฟืองเป็น เอ็น หก นะครับ การคำนวณความยาวของเพลาในแต่ละตัวนะครับ เพลาตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือเฟือง เอ็น สอง ก็จะมี เอ็น สอง นะครับ ความหนาจะอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ <coughs> เผื่อปลายเพลา ด้านละ สิบห้า เซนติเมตรต่อด้านนะครับผม ความยาวเพลาที่หนึ่งจะเท่ากับ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ เพลาตัวที่สอง เป็นของเฟือง เอ็น สาม นะครับ เอ็น สาม นะครับ จะมีความหนาอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรครับ เผื่อปลายเพลาด้านละ สิบห้า เซนติเมตรต่อด้านนะครับ ความยาวเพลาตัวที่สองนะครับ จะเท่ากับ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ เพลาตัวที่สามนะครับ จะเป็น compound ใช้เฟือง เอ็น สี่ และ เอ็น ห้า นะครับ เฟืองตัว เอ็น สี่ นะครับ จะมีความหนาอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร และตัว เอ็น ห้า ก็จะมีความหนาอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เว้นระยะห่างของระหว่างเฟืองนะครับ สิบ เซนติเมตร เผื่อปลายเพลานะครับ ด้านละ สิบห้า เซนติเมตรต่อด้านนะครับ ความยาวของเพลาตัวที่สามนะครับ ก็จะเท่ากับ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ มาถึงเพลาตัวที่สี่นะครับ เป็นของเฟือง เอ็น หก นะครับ เฟือง เอ็น หก นะครับ จะมีความหนาอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เผื่อปลายเพลา ด้านละ สิบห้า เซนติเมตรต่อด้านนะครับ ความยาวของเพลาตัวที่สี่นะครับ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ เซนติเมตรครับ
แบบ SolidWorks ที่ได้จากการคำนวณนะครับ เรานำเกียร์ไป เทียบกับแคตตาล็อกนะครับ แล้วจึงนำมาเขียน เป็นแบบ Solid ประมาณนี้ครับ และเดี๋ยวเราตัดไปดูใน part motion ที่ทำในคอมนะครับ นี่คือ part Solid นะครับ concept ที่เราได้มาคือสาม stage หนึ่ง compound ครับ ตัวเกียร์สีแดงนี้คือ เอ็น สอง นะครับ ตัวสีเทาคือ เอ็น สาม แล้วส่วนตัวนี้คือ เอ็น สี่ เอ็น ห้า ที่มันอยู่ในแนวเดียวกันเพราะว่ามันเป็น compound ครับ แล้วก็อันนี้คือ เอ็น หก ครับ เดี๋ยวผมขอปิดกล่องนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็น motion ขยับให้ดูนะครับ concept ที่เราได้มาคือความเร็ว หนึ่งพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ นี่คือความเร็วมอเตอร์ก็จะประมาณนี้ครับ